SARU Space Official วันนี้ครับอยู่กับคีย์บอร์ด KX78HE นะครับเป็น Hall Effect Keyboard รุ่นล่าสุดจากทาง SARU Space เลยนะ ในวันนี้ครับก็จะพาทุกคนมาดูการใช้งานตัวซอฟต์แวร์กันว่าใช้งานยังไงนะครับทำอะไรได้บ้างเนาะจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าใครที่เคยเห็นหรือเคยใช้ saru KX69HE มาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกันเลยนะครับทุกคนในเรื่องของซอฟต์แวร์เนาะแต่ว่าที่แตกต่างกันเลยก็คือรุ่นนี้เนี่ย KX78HE เนี่ยจะสามารถใช้งานในส่วนของโหมดไร้สายหรือว่า Wireless 2.4 GHz ร่วมกับซอฟต์แวร์ได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นข้อดีมากๆสำหรับตัวคีย์บอร์ด Hall Effect นะครับที่สามารถใช้งานตัวซอฟต์แวร์ในโหมดไร้สายได้นะครับทุกคนสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้ก็วางจำหน่ายมาสักพักแล้วนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ แล้วก็กำลังสนใจในตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับก็มาดูซอฟต์แวร์กันในคลิปนี้ได้ แล้วก็หากสนใจสั่งซื้อนะครับผมจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะก็ไปกดกันได้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ทั้งคอนเซ็ปต์ที่มีความสวยงามแล้วก็ขนาดไซส์ 75%แบบยอดนิยมเลย โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะทุกคนเข้ามาที่เว็บของ SARU Space ได้เลยนะครับ จากนั้นมาที่คีย์บอร์ดเลือกคำว่า Hall Effect มาที่ KX78 Reptilian HE ตัวนี้ได้เลยเนี่ยก็จะมาหน้านี้ให้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ทุกคนมันจะเขียนว่าการปรับแต่งคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าเว็บตรงนี้ได้เลย ซึ่งในโหมดของไร้สาย Wireless 2.4 GHz เนี่ยสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับ มันจะให้ติดตั้งตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า IoT Manager ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เข้าเว็บไซต์ครั้งแรกอะสำหรับการใช้โหมดไร้สายเนาะ อันนี้ต้องเน้นย้ำกันนิดนึงนะครับทุกคน มันจะมีการถามถึงการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ซึ่งก็คือโปรแกรมอันนี้นะฮะ IoT Manager ซึ่งโหลดมามันจะเป็นตัว setup มาให้แล้วก็กดติดตั้งใช้งานปกติ พอเราลงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้ออกเบราว์เซอร์ของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เข้าเว็บซอฟต์แวร์อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะสามารถรันในโหมดไร้สายได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมในส่วนของเสียบสายเลยนะ ผมใช้เป็น wireless 2.4 GHz นะครับเนี่ยทุกคนสามารถดูได้ที่กล้องเลยเนี่ยเดี๋ยวผมชูให้ดูนี่นะ ไม่ได้เสียบสายนะครับ โอเค จากนั้นถ้าเราจะเข้าซอฟต์แวร์แล้วก็กดเข้าที่เว็บ qmk.top ตรงนี้ได้เลย นี่นะฮะ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าซอฟต์แวร์ทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเสียบสายหรือ wireless ก็ตามนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้งานในโหมด wireless เนี่ย ทุกคนจะสังเกตเห็นมุมซ้ายไหม มันจะเขียนว่า 2.4G นี่นะฮะ เป็นการใช้งานในโหมด wireless 2.4 GHz นั่นเองนะครับ โอเค เข้ามาที่หน้าแรกครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นในส่วนของการ mapping ปุ่มต่างๆนะครับ สามารถตั้งค่าปุ่มได้ปกติว่าใช้ปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรนี้เป็นพื้นฐาน basic มากๆ มีทุกซอฟต์แวร์ในส่วนของคีย์บอร์ดเนาะ เปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าตาซอฟต์แวร์เหมือน KX69 HE เลยนะครับ ใครเคยใช้รุ่นก่อนหน้ามา มาใช้รุ่นนี้ก็จะไม่ซับซ้อนไม่งงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยใช้ของ SARU Space เลยเนี่ย ดูคลิปนี้ก็น่าจะใช้เป็นนะ ถ้าผมไม่ได้พูดผิดพลาดอะไรนะครับทุกคน โอเค มาเริ่มที่ในส่วนของ Custom Key ก่อนอย่างที่บอกไปคือการ Mapping ปุ่มเนาะ ทีนี้ในส่วน Custom Key เนี่ยมันจะมีพวกปุ่มต่างๆ ให้เราเลือกเยอะมาก อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ ตั้งปุ่มไหนปุ่มอะไรก็ตั้งค่าได้ปกติ แล้วก็มาสามารถทำเป็น combo key ด้วยสูงสุด 3 ปุ่มนะครับ อย่างเช่นผมจะให้ปุ่ม F ปุ่ม G แล้วกัน ปุ่ม G พิมพ์เป็น X Y Z สมมตินะ สมมติผมกด confirm นะครับ นี่ ปุ่ม G กด 1 ครั้ง มันจะกลายเป็นการพิมพ์ X Y Z นะทุกคน เดี๋ยวผมลองเข้าทุกคนดูผมกดตัว G นะ เห็นไหม mapping เป็น X Y Z ครับ เป็นการ combo ปุ่มได้สูงสุด 3 ปุ่มพร้อมกัน อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ แล้วแต่คนใช้เนาะอันนี้คือเราใครอยาก combo แบบ 3 ปุ่มในเกมอะไรพวกนี้นะ ก็ตั้งได้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะยกเลิกนะครับ ก็มากดที่ปุ่มที่เราเลือก แล้วก็เรากด reset key ได้เลย ก็จะกลับไปเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ นี่ basic กลับมาที่ปุ่ม G เหมือนเดิมแล้ว ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ combo key นะ ต่อมาคือ macro setting ครับ อันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันคือการใช้ macro นั่นเอง อันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้บันทึกได้ปกติในหน้าของ macro edit นะครับมันจะเชื่อมโยงกันเนาะ อันนี้ก็สมมติจะตั้ง macro แล้วกด new macro ไป แล้วก็กด start record ได้ ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถ fix ในส่วนของ delay ได้หรือจะมาแก้ไขทีหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ 1 นะทุกคน delay 1 millisec นะครับ อันนี้ก็มาแก้ไขได้ทีหลังเนาะในส่วนของ macro ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ จะกด add ก็ได้ add เป็นแบบพวกปุ่มเมาส์ก็ได้ insert click อะไรพวกเนี้ยทำได้หมดนะครับ นี่แบบนี้เนาะ insert เป็นคลิกซ้ายคลิกขวาว่ากันไป หรือจะเป็น add ปุ่มคีย์บอร์ดเพิ่มเติมอย่างเช่นปุ่ม O นี่ก็ใส่ไปได้ปกติแล้วก็มา fix delay ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของรูปแบบมาโครที่ใช้ได้เนี่ย มันก็จะมี loop ตามจำนวนครั้งเนาะสูงสุดอยู่ที่โอ้หลักพันอยู่นะทุกคนนี่ 65,535 ครั้งนะสำหรับการ loop ของมาโครนะครับ สูงสุดเท่านี้เลยเยอะมากๆ ก็จะเป็นการวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนครบจำนวนครั้ง ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นกดแล้วก็มากดอีกทีเพื่อหยุดการใช้งานมาโครนะครับ อันนี้ก็จะเด้ง 5 4 3 2 เด้งไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมากดซ้ำเพื่อหยุดนะครับ ส่วนอัน press to play เนี่ยก็จะเป็นการกดใช้ปล่อยมันก็จะหยุดอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของมาโครนะอันนี้ก็ไปลองปรับใช้กันเองนะครับ ทุกคนอันนี้มันแล้วแต่คนมากๆ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปทุกซอฟต์แวร์ อันนี้ไม่มีตายตัวนะครับ แต่ว่าก็มาลองลองเล่นกันได้ แต่หลักๆจะมีประมาณนี้นะกลับมาที่ Custom Key อีกครั้งนะครับ ต่อมาคือในส่วนของเมนูฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันอันนี้จะเป็นในส่วนของมัลติมีเดียต่างๆ พวกเพิ่มเสียงลดเสียงเข้าเมลค้นหาหน้า home เป็นฟังก์ชันเมาส์อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ สามารถตั้งปุ่มให้พวกนี้เป็นแทนค่าของมัลติมีเดียฟังก์ชันได้นะครับ ส่วน disable key คือการปิดใช้งานปุ่ม อันนี้ก็ทำให้ปุ่มนั้นใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ปิดปุ่มนั้นไปเลยอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ในส่วนของหัวข้อถัดมาครับ magnetic switch setting อันนี้คือหัวใจสำคัญของรุ่นนี้เลยก็คือด้วยความเป็น Hall Effect Keyboard เราสามารถตั้งระยะการกดปุ่มได้นะครับ ทุกคนอันนี้จะเลือกเป็นแบบทีละปุ่มอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น select all ก็ได้ได้หมดนะครับ ถ้าจะเลือกทีละปุ่มก็มาที่ drag select แล้วก็เลือกไปเลยว่าจะให้ปุ่มอะไร อย่างเช่น WASD แล้วก็ control เนาะที่ผมใช้ประจำตั้งค่าเลยครับนี่ actuation point ปรับตรงนี้มีบวกมีลบปรับทีละ 0.01 step ได้ แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์อาจจะมีการ delay cooldown เวลาเราตั้งนิดนึงนะ มันก็จะเป็นการ set up ระบบของมันอันนี้ก็จะต้องรอสักระยะหนึ่งนี่เรียบร้อย อย่างเช่นถ้าจะตั้งค่าปรับต่ำสุดก็เลื่อนไปเลยฮะ 0.1 สำหรับ actuation point รุ่นนี้ตั้งได้ที่ 0.1 นะทุกคน นี่ตรงนี้ 0.1 ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Dead Zone ปรับได้ นี่ Dead Zone สามารถปรับได้นะ Bottom Dead Zone จะให้มันอยู่ที่ 0.00 หรือจะให้มันสูงขึ้นกว่านี้ก็ปรับได้นะ สูงสุดอยู่ที่ 1 ต่ำสุดอยู่ที่ 0 แบบ zero dead zone อ่ะเออนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใช้กันเยอะนะครับ ก็คือปิด dead zone ของตัวคีย์บอร์ดไปเลย อ่ะสมมติผมปิดไปเนาะก็ confirm ไปเรียบร้อยนะครับ อันทีนี้ หรือใครจะตั้ง actuation point แยกกันก็ได้นะ นี่มันก็จะมีการตั้งแยกกันในส่วนของการกดกับการปล่อย อย่างเช่น ถ้าสมมติเราอยากจะให้กดที่ 0.1 ปล่อยให้มันแบบตื้นๆหน่อยก็ปรับมาที่ 1.6 1.5 อะไร อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยปรับได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะใช้เป็น 0.1 ทั้งคู่นะครับ ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะทีนี้ส่วนของ Rapid Trigger ครับ เปิดตรงนี้นะ ทุกคนก็คือ Full Travel Continuous Rapid Trigger สามารถเปิดใช้งานได้เลย ซึ่งต่ำสุดของคีย์บอร์ดรุ่น KX78HE เนี่ยจะอยู่ที่ 0.01 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 2 มิลลิเมตรชอบแบบไหนปรับได้เลย นี่ Rapid Trigger ปรับตรงนี้นะครับ ง่ายมากๆ ในส่วนของการปรับเรื่องของระบบแม่เหล็กนะ ก็คือมีแค่นี้เลยทุกคน เท่านี้เลย โอเค ในส่วนของ Magnetic Switch Setting นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนในเรื่องของ Dead Zone Actuation Point Rapid Trigger หลักๆ คือคนใช้เท่านี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเป็นพิเศษ ตั้งได้ตามนี้เลย ทีนี้เรื่องของ Switch Setting ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกสวิตช์เนาะที่ว่าสมมติเอาสวิตช์มาเปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องมาทำการ calibrate ในส่วนของตัวสวิตช์ใหม่นะครับเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราใช้สวิตช์อะไร แต่เดิมๆของมันเนี่ยจะเป็น Outemu Magnetic Switch นะครับทุกคนเนี่ยตัวเบอร์1นะฮะ แต่ถ้าใครเปลี่ยนตัวไหนมาก็มาลองดูได้ว่ามันตรงกันไหมอย่างเช่น Magnetic Jade หรือเปล่า Jade Pro Jade Gaming อะไรเงี้ยถ้าเราเปลี่ยนมานะครับ ก็มาตั้งค่าตรงนี้ซะ ส่วนใครอยากจะ calibrate ตัวคีย์บอร์ดสำหรับการซื้อมาครั้งแรกก็กดที่ Travel Calibration ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้เราทำการ calibrate นะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ แต่แนะนำว่าถ้าหากซื้อมาครั้งแรกแนะนำให้ calibrate ก่อน 1 ครั้งนะครับทุกคน เพื่อเป็นการปรับจูน setting อะไรต่างๆ ให้มันเข้ากันนะครับ ทีนี้ส่วนของ simulation test นะครับก็จะเป็นการ test ปุ่มนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามา test ตรงนี้ได้ เปิดหน้าตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราลองกดดูว่าระยะเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันก็จะเด้งบอกตาม real time เลยนะทุกคนเห็นไหมแต่นิดเดียวนะครับสำหรับในส่วนของ 0.01 กับ 0.1 ที่ผมตั้งมาเนี่ยแค่แตะแบบเหมือนสะกิดนิดนึงอ่ะมันก็ขยับแล้วนี่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนถ้าเทียบกับระยะอื่นที่ผมไม่ได้ตั้ง ก็จะกดแบบเยอะๆหน่อยถึงจะติด อันนี้เหมือนแค่แตะ ประมาณนี้สามารถ test ปุ่มได้ปกตินะครับ ต่อมาคือ Advanced Key ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันของตัว Hall Effect Keyboard นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Dynamic Keystroke Toggle Key Toggle Switch อะไรพวกเนี้ยหรือว่าแม้แต่ Snap Tap หรือว่า SOCD นะครับ ก็จะมีให้เลือกใช้ทั้ง 4 ฟังก์ชันเลย เป็น 4 ฟังก์ชันหลักๆ ที่คนนิยมใช้แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้อันนี้แล้วแต่คนเล่นเลยว่าคุณเล่นเกมอะไร ใช้งานกับเกมประเภทอะไรนะครับ สามารถมาตั้งค่าได้ นี่เป็น basic พื้นฐานมันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมจะไม่เจาะรายละเอียดอะไรลึกมาก เพราะไม่งั้นมันจะยาวมากๆนะทุกคนเอาเป็นแค่รู้ว่ามันมีแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็น Mod Tap DKS Toggle Key หรือ SOCD แต่ SOCD นี่เซตง่ายหน่อยก็คือเราเลือกปุ่ม สมมติผมเลือกคีย์1เป็นปุ่ม A ก็จิ้มไปแค่นี้นะปุ่มคีย์2เป็นปุ่ม D แค่นี้กด confirm เรียบร้อยนะครับทุกคน SOCD กดติดเรียบร้อย นี่เดี๋ยวผม test ให้ดูเลย เห็นไหม AD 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 รัวๆ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ต่อมาคือ Other Setting ครับ หน้าสุดท้ายนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ polling rate รุ่นนี้รองรับอยู่ที่ 8,000 เฮิรตซ์นะครับ สามารถปรับได้ ต่ำสุดอยู่ที่ 125 นะ อันนี้เลือกได้นะทุกคนว่าอยากจะใช้งานเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ sleep time นะครับ อันนี้ก็สำหรับในโหมดไร้สายเนาะ ถ้าอยากให้มันแบบเปิดติดนานๆหน่อย ดับช้าๆ ก็มาตั้งเวลาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย พวก 2.4G backlight off อะไรพวกเนี้ยตั้งได้หมด 10 นาที 5 นาทีบ้างกันไป นี่นะครับ เรียบร้อยแค่นี้ ในส่วนของหน้าแรก Keyboard Setting ไม่มีอะไรครับ หลักๆประมาณนี้นะทุกคน ทีนี้ต่อมาในส่วนของ FN Layer ครับ จะเป็นในเรื่องของการกดฟังก์ชัน แล้วก็ตามด้วยปุ่มคีย์บอร์ด จะคล้ายๆกับ mapping ปุ่มเมื่อกี้เลย ไอ้หน้าแรกอะที่ว่าเราเซตให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรอะไรพวกนี้แต่ว่าแค่ไอ้ปุ่มของ FN Layer อะมันจะมีการกด FN เสริมเข้ามาแค่นั้นนะครับทุกคน เช่นอยากจะให้ปุ่ม backslash เนี่ย คือปกติมันเป็นปุ่มกดหนึ่งครั้งอะมันเป็น backslash ใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะให้กดฟังก์ชันแล้วมันใช้งานปุ่มอื่นด้วยเนี่ยเป็นมาโครหรือเปล่าอะไรพวกนี้แล้วก็กดใส่ add เข้าไปได้ หรือจะเสริมปุ่มอะไรให้มันเข้าไปก็ได้หมดนะครับ คือเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลย หน้าแรกเลย Keyboard Setting ปกติตัวของ Combo Key Mapping ปุ่มปกติเนี่ยทำเหมือนกันเป๊ะแค่กดฟังก์ชัน Layer เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรซับซ้อนนี้แล้วแต่คน มาโครก็บอกไปแล้วนะครับ อันนี้ข้ามเลยแล้วกัน ต่อมาคือ Light Setting อันนี้เป็นโหมดไฟครับทุกคน อันนี้โหมดไฟเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากจะใช้งานโหมดไหนนะ นี่ สวยๆ ทั้งนั้น เลือกได้ไม่ว่าจะปรับผ่านตัวคีย์บอร์ดหรือตัวซอฟต์แวร์ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเป็นพิเศษ อันนี้ Custom สี Custom ไฟได้ปกตินะครับทุกคน ไม่ขอลงรายละเอียดเยอะประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของโหมดไฟไปลองเล่นกันเองได้ ส่วนพวก local config community share นี้มันจะเป็นเหมือนกับเราล็อกอินแล้วก็แชร์ preset ของตัวเองลง community จาก saru อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีของพวกเรานี่แหละเด้งขึ้นมา ใครอยากใช้อะไรตามใครก็กดได้ แต่นี้นะยังไม่ได้มีคนใส่อะไรเข้าไปนะครับ นี่ก็ยังไม่มี แต่ถ้ามันมีอ่ะเราก็สามารถกดใช้ preset ของคนอื่นได้นะครับ อันนี้เป็น preset เหมือน feel ออนไลน์แล้วกัน เป็นเหมือนห้องล็อบบี้ที่เราใช้ setting เดียวกัน Copy setting คนอื่นได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาคือโปรไฟล์ครับ สุดท้ายก็เชื่อมกับไอ้เมื่อกี้เนี่ย local community share profile เนี่ย อันนี้เราก็ต้องทำการสมัครล็อกอินเรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นของ saru โดยตรงเลยก็ไว้แชร์ community แชร์ setting กันได้นะครับ แล้วก็อันนี้หน้าสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเฟิร์มแวร์ IoT version IoT update อะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของซอฟต์แวร์โดยรวมคร่าวๆ อันนี้ถือว่าเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวหน้า Keyboard Setting เป็นหลักนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Custom Key Magnetic Switch Setting Advanced Key คือหลักๆมันจะอยู่ที่หน้านี้หมดเลยนะครับ หัวใจสำคัญคือตรงนี้เลยนะทุกคน ส่วนใครอยากจะรีเซ็ตคีย์บอร์ดนะครับ มันจะอยู่ที่มุมขวาล่าง Restore Factory Setting เรากดได้เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในโหมดเสียบสาย โหมดไร้สาย เราสามารถกดผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โดยรวมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์นะครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหนคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบให้ละกันนะครับ ส่วนใครกำลังสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ข้างล่างคลิปนี้ให้แล้วกันนะทุกคน saru KX78 HE หรือว่า Reptilian HE เนี่ยราคาไม่แรงนะครับ ประมาณพันกลางๆนะครับ เผลอๆไม่ถึงด้วยรวมโค้ดต่างๆ เป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ที่น่าสนใจมากๆ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ saru KX78 HE วันนี้มีเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆ สวัสดีครับ